นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของหนองหาน ทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่เกิดจากแม่น้ำหลายสายไหลมารวมกัน ทำให้ที่นี่เป็นแหล่งสร้างชุมชนบ้านเมืองมาตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงปัจจุบัน ดังปรากฏหลักฐานด้านโบราณคดี ตำนาน และบันทึกทางประวัติศาสตร์ ที่ขนานนามชุมชนที่ตั้งอยู่ริมหนองหานว่า เมืองหนองหานหลวง พื้นที่โดยรอบทะเลสาบยังปรากฏร่องรอยการตั้งถิ่นฐานที่ย้อนไปได้ถึงยุคก่อนประวัติศาสตร์ก่อนที่จะรับเอาอารยธรรมขอมในราวพุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 16 และต่อมายังได้รับอารยธรรมล้านช้าง ซึ่งนำพุทธศาสนาเข้ามามีอิทธิพลแทนที่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 19 จนถึงปัจจุบัน พระธาตุเชิงชุม พุทธสถานเก่าแก่ที่ถือเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสกลนครถูกกำหนดให้อยู่ในตราประจำจังหวัดสกลนคร พระธาตุแห่งนี้คือส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเห็นได้ชัดเจนว่า สกลนครคือชุมชนขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นมานานแล้วไม่น้อยกว่าพันปี พระธาตุเชิงชุมตั้งหันหน้าไปทางหนองหานที่อยู่ทางทิศตะวันออก เป็นเจดีย์สูง 24 เมตรเศษ ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยม ส่วนบนเป็นทรงบัวเหลี่ยมซึ่งเป็นรูปแบบเอกลักษณ์ของธาตุเจดีย์ศิลปะล้านช้าง ยอดฉัตรเหนือองค์พระธาตุทำด้วยทองคำบริสุทธิ์มีน้ำหนัก 3.7 กิโลกรัม ในตำนานอุรังคธาตุวรรณกรรมพุทธศาสนาในดินแดนลุ่มน้ำโขงได้กล่าวว่า วัดพระธาตุเชิงชุมเป็นสถานที่พระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาโปรดชาวเมืองหนองหานหลวง และกล่าวว่าบริเวณนี้เป็นที่ประทับพระบาทของพระพุทธเจ้าถึง 4 พระองค์ นั่นเป็นเพียงตำนานที่เล่าถึงการเผยแผ่พุทธศาสนาเข้ามาที่นี่ เพราะแท้จริงแล้ว องค์พระธาตุได้สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 23 ถึง 24 เพื่อครอบศาสนสถานเดิมที่ทำด้วยศิลาแลงในศิลปะขอม ซึ่งเดิมอาจจะเคยเป็นศาสนสถานในคติพราหมณ์หรือพุทธมหายานก็ได้ ภายในอาคารที่เชื่อมต่อกับทางเข้าองค์พระธาตุบริเวณขอบประตูขวามือมีจารึกอักษรของโบราณอยู่ 12 บรรทัด ไม่มีรายละเอียดมากนักเกี่ยวกับการสร้าง เนื่องจากไม่ได้ระบุปีมหาศักราชซึ่งใช้อยู่ในอาณาจักรขอมยุคโบราณ แต่อย่างไรก็ตามกรมศิลปากรสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 เมื่ออาณาจักรขอมเริ่มโรยราในราวพุทธศตวรรษที่ 18 ต่อเนื่องกับพุทธศตวรรษที่ 19 อาณาจักรล้านช้างได้เข้ามามีอิทธิพลแทนที่ วิถีชีวิต ศาสนา ความเชื่อ วัฒนธรรม ภาษา และการเมืองการปกครองก็เปลี่ยนไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการเปลี่ยนจากศาสนาฮินดูหรือพุทธมหายานให้เป็นพุทธแบบเถรวาทด้วยการสร้างพระธาตุคร่อมทับลงไปที่ตัวปราสาทรวมทั้งดัดแปลงบางส่วนให้เป็นวัดในพุทธศาสนาด้วย ภายในวัดพระธาตุเชิงชุมยังมีพระวิหารซึ่งเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระองค์แสน พระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะเชียงแสนนั่งขัดสมาธิราบก่ออิฐถือปูนลงรักปิดทอง นับเป็นพระพุทธรูปสำคัญของชาวสกลนครคู่กับพระธาตุเชิงชุมและเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนในจังหวัดสกลนครมาช้านาน ไม่ไกลจากพระธาตุเชิงชุมเป็นที่ตั้งของสระพังทองสระน้ำขนาดใหญ่ทางทิศตะวันออกของตัวเมืองสกลนคร สระน้ำแห่งนี้มีความเกี่ยวข้องกับพระธาตุเชิงชุมตามคติของขอมโบราณนั่นหมายถึงที่นี่คือบารายที่มักจะสร้างคู่กับศาสนสถานเสมอ ปัจจุบันสระน้ำถูกพัฒนาให้เป็นส่วนหนึ่งของสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์สวนสาธารณะที่ชาวสกลนครได้ใช้พักผ่อนหย่อนใจในยามว่างและใช้จัดงานรื่นเริงในโอกาสต่างๆเช่นงานลอยกระทงและแข่งเรือยาว เมืองสกลนครในสมัยพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 18 นั้นเป็นชุมชนวัฒนธรรมของโบราณที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนื่องจากเรายังพบปราสาทขอมเก่าแก่ที่นี่เป็นจำนวนมาก นี่คือพระธาตุดุม ลักษณะดั้งเดิมเป็นปรางก่ออิฐสามหลังตั้งอยู่บนฐานเดียวกันหันหน้าไปทางทิศตะวันออกปัจจุบันเหลือเพียงพระปรางองค์กลางเพียงองค์เดียว องค์พระธาตุยังมีทับหลังอยู่ทั้ง4ด้านเช่นด้านทิศเหนือเป็นภาพเทวดาทรงพาหนะประกอบด้วยสัตว์ต่างๆเช่นช้างสิงห์และลายใบไม้ พระธาตุสามารถกำหนดอายุอยู่ในประมาณพุทธศตวรรษที่ 16 ตอนต้นในศิลปะขอมแบบบาปวน วัสดุก่อสร้างพระธาตุดุมส่วนใหญ่เป็นอิฐเผาและเสริมด้วยหินทรายกับศิลาแลงในบางส่วน ทำให้สันนิษฐานได้ว่า ปราสาทแห่งนี้อาจเก่าแก่กว่าปราสาทหลังอื่นๆในจังหวัดสกลนคร เพราะวัสดุก่อสร้างที่เป็นอิฐเผามักนิยมใช้ในการก่อสร้างศาสนสถานในยุคทวาราวดีและอาณาจักรขอมตอนต้น สกลนคร เมืองแห่งความรุ่มรวยทางวัฒนธรรมและการเติบโตทางเศรษฐกิจ NTC Overnight Express สกลนคร บนถนนสายสกลกาฬสินธุ์หนึ่งในพื้นที่บริการเครือข่าย 42 จังหวัดทั่วประเทศ ร่วมส่งเสริมธุรกิจการขนส่งสินค้าและพัสดุอย่างรวดเร็วและต้นทุนที่เหมาะสม ไม่ว่าจะไกลแค่ไหน เราพร้อมรับใช้คุณเสมอ บริการรับส่งพัสดุด่วนถึงมือลูกค้าภายในวันเดียว สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยได้มาตรฐานกับ NTC Overnight Express ปราสาทนารายณ์เจงเวง เป็นปราสาทศิลปะขอมสมัยบาปวน อายุราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 แต่เดิมเป็นเทวสถานในศาสนาพราหมณ์ฮินดู แต่ต่อมาได้ถูกปรับให้เป็นพระธาตุในคติของชาวอีสาน โดยผูกกับตำนานว่าเป็นสถานที่ประดิษฐานพระอังคารธาตุของพระพุทธเจ้า ปราสาทนารายณ์เจงเวงก่อสร้างด้วยหินทรายทั้งหลัง ซึ่งถือเป็นลักษณะพิเศษเฉพาะ เนื่องจากปราสาทในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนส่วนใหญ่มักใช้วัสดุอื่นหรือวัสดุผสม ใจกลางปราสาทคือห้องคันพคฤหะ โดยมีมุกยื่นออกมาทางด้านทิศตะวันออก ซึ่งมีประตูเข้าออกอยู่เพียงทิศเดียว ส่วนทิศอื่นนั้นเป็นประตูหลอก ซึ่งพบได้ทั่วไปในปราสาทศิลปะบาปวนและศิลปะนครวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ความโดดเด่นของปราสาทคือภาพสลักอันงดงาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพสลักศิวะนาฏราชหรือพระศิวะกำลังร่ายรำที่หน้าบัน ซึ่งมีความหมายถึงการกำเนิดโลกใหม่ แสดงให้เห็นว่าปราสาทหลังนี้สร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับพระศิวะตามลัทธิไสยวนิกายนั่นเอง ส่วนหน้าบันอีกด้านมีภาพสลักนารายณ์บรรทมสินธุ์ประทับอยู่บนนาคสองเศียร ที่ทับหลังทางทิศใต้เป็นภาพของคณะบุคคลที่เล่าถึงเรื่องการเดินทางของกองทัพ โดยมีบุคคลสำคัญอยู่บนหลังช้าง มีทหารถืออาวุธตามหลังช้างเป็นขบวน ในทางโบราณคดีถือว่าปราสาทนารายณ์เจงเวงเป็นโบราณสถานที่สมบูรณ์ที่สุดของจังหวัดสกลนคร ขณะเดียวกันในทางดาราศาสตร์ ปราสาทยังถูกออกแบบให้หันหน้าเข้าสู่ทิศตะวันออกแท้ เพื่อให้ดวงอาทิตย์ในวันวสันตวิสุวัตหรือวันที่เวลากลางคืนจะเท่ากับกลางวัน ซึ่งจะตรงกับวันที่ 20 หรือ 21 มีนาคม โดยแสงอาทิตย์ในยามเช้าจะส่องผ่านช่องประตูทิศตะวันออกเข้าไปยังห้องคันภคฤหะเพื่อประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ไม่เพียงสิ่งก่อสร้างที่เป็นศาสนสถาน แต่สกลนครยังปรากฏหลักฐานโบราณคดีที่แสดงถึงความรุ่งเรืองในอดีต ในฐานะที่เคยเป็นเมืองขนาดใหญ่ในยุคโบราณ นี่คือสะพานโบราณ บางคนเรียกว่าสะพานหิน บ้างก็เรียกสะพานขอม สะพานลักษณะนี้พบได้เพียงแห่งเดียวในประเทศไทย ลักษณะของสะพานก่อด้วยศิลาแลง กว้าง 4 เมตร ยาว 16 เมตร เดิมมีความสูงจากพื้นล่างประมาณ 2-3 เมตร ด้านบนของตัวสะพานทำเป็นพื้นเรียบ มีขอบสะพานที่สร้างขึ้นเป็นราวทั้งสองข้าง ฐานสะพานก่อด้วยศิลาแลงแบ่งเป็น 11 ช่อง เพื่อรับน้ำหนักด้านบน และสำหรับเป็นช่องให้น้ำไหลผ่านได้ เชื่อว่าในอดีต สะพานได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อข้ามลำน้ำที่ไหลไปสู่หนองหาน โดยสะพานนี้เป็นส่วนหนึ่งของคันดินถนนโบราณที่เป็นเส้นทางสัญจรระหว่างชุมชนในเมืองกับนอกเมืองที่อยู่ห่างไกลออกไป จากตัวเมืองสกลนครมาราว 35 กิโลเมตร ที่นี่คือเทือกเขาภูพาน ซึ่งมียอดเขาที่ชื่อว่าภูเพก สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 520 เมตร ที่นี่เป็นที่ตั้งของปราสาทหินที่อยู่สูงที่สุดในประเทศไทย ปราสาทภูเพก ปราสาทหินทรายสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ถูกวางผังของตัวปราสาททอดยาวหันไปทางทิศตะวันออกแท้ เช่นเดียวกับปราสาทนารายณ์เจงเวง น่าเสียดายที่ตัวปราสาทมีร่องรอยของการยุติการก่อสร้างลงอย่างกระทันหัน ทิ้งค้างไว้เพียงชั้นฐานและองค์เรือนธาตุของปราสาทประธานในระดับเหนือกรอบประตูเท่านั้น เนื่องจากไม่ปรากฏหลักฐานศิลาจารึกบริเวณปราสาททำให้ไม่ทราบว่าใครเป็นผู้สร้าง รวมถึงชื่อที่เป็นทางการของปราสาทหลังนี้ในอดีต อย่างไรก็ตาม สันนิษฐานว่าแรกเริ่มปราสาทหลังนี้น่าจะสร้างขึ้นในศิลปะแบบบาปวนถึงนครวัด เพื่ออุทิศถวายแด่พระศิวะในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ต่อมาภายหลังจึงได้ถูกดัดแปลงให้เป็นพุทธสถาน และถูกเรียกว่าพระธาตุภูเพกจนถึงปัจจุบัน สกลนครยังมีความมหัศจรรย์ในทางธรณีวิทยาของพื้นที่ บริเวณนี้ที่เคยเป็นที่ลุ่มต่ำ มีชั้นเกลือหินขนาดใหญ่อยู่ใต้ดิน จนเกิดการทรุดตัวเป็นแอ่ง น้ำจากลำน้ำต่างๆได้ไหลมารวมกันที่นี่ จนกลายเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ที่เรียกว่าหนองหาน หนองหานนับเป็นบึงน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่นี่เป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญของประชาชนในท้องถิ่น ทั้งด้านการเกษตรและการอุปโภคบริโภค แหล่งต้นน้ำที่ไหลลงสู่หนองหานประกอบด้วยลำน้ำรวม 14 สาย ทำให้เกิดแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติ รวมพื้นที่กว่า 77,000 ไร่ และยังมีเกาะดอนต่างๆ อีกกว่า 50 เกาะ หนองหานเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติอย่างสูง ในปี 2552 สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ได้ทำการสำรวจสภาพพื้นที่พบว่า หนองหานมีพืชน้ำขึ้นอย่างหนาแน่นจำนวน 59 ชนิด มีปลาอย่างน้อย 44 ชนิด นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งอาศัยของนกทั้งหมด 33 ชนิด ซึ่งมีทั้งนกประจำถิ่นและนกอพยพ เรือได้พาเรามาที่เกาะแรกของการเดินทางวันนี้ นั่นคือเกาะดอนสะคาม เกาะขนาดใหญ่ของหนองหาน ในอดีตที่นี่เคยเป็นแหล่งผลิตเกลือสินเธาว์ของชุมชน แต่ปัจจุบันไม่มีการผลิตให้เราได้เห็นอีกแล้ว ถึงแม้จะเริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูแล้งที่มีอากาศร้อนจัด แต่บนเกาะแห่งนี้ยังคงความอุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปี นี่เองที่ทำให้ชาวบ้านนิยมนำควายจากฝั่งมาหากินหญ้าและสาหร่ายที่มีอยู่โดยรอบเกาะ ไม่น่าแปลกใจเลยที่เราจะเห็นควายจำนวนมากที่นี่แต่ละตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์เป็นอย่างดี จากเกาะดอนสะคาม เรือพาเราไปยังเกาะที่ใหญ่ที่สุดในหนองหาน ที่นี่คือเกาะดอนสวรรค์ที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ บางต้นมีอายุนับร้อยปี ดอนสวรรค์ครอบคลุมพื้นที่กว่า 100 ไร่ ไม่เพียงเราจะสามารถสัมผัสได้กับความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ แต่ที่นี่ยังมีศาสนสถานที่ตั้งอยู่ท่ามกลางความเงียบสงบของธรรมชาติอีกด้วย วัดแห่งนี้สร้างขึ้นในยุคหลัง ทับลงไปบนศาสนสถานที่เคยเป็นปราสาทหินมาก่อน ซึ่งเรายังสามารถพบศิลาแลงเป็นหลักฐานจำนวนมากอยู่โดยรอบ เช่นที่ด้านหลังโบสถ์เราพบกับชิ้นส่วนศิลาแลงที่ถูกฝังและโบกปูนปิดทับอยู่ ใกล้ๆกันยังมีชิ้นส่วนของหินทรายที่มีร่องรอยการสกัดผิวให้เรียบตามรูปแบบของช่างยุคโบราณเพื่อนำมาใช้ในการก่อสร้างปราสาท บนเกาะดอนสวรรค์มีต้นไม้ขนาดใหญ่อายุนับร้อยๆปีที่มากกว่า100ต้น แต่ที่โดดเด่นคือต้นยางนาขนาดมหึมาเหล่านี้ นอกจากนั้นแล้วที่นี่ยังเต็มไปด้วยพืชสมุนไพรและพันไม้หายากอีกหลายชนิดด้วย ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศทำให้ในช่วงฤดูแล้งบนเกาะดอนสวรรค์จึงเต็มไปด้วยรังมดแดง เป็นโอกาสที่ชาวบ้านจะออกแสวงหาไข่ของมันเพื่อนำไปทำอาหาร เกาะดอนสวรรค์จึงเปรียบได้กับตู้กับข้าวของชุมชนโดยแท้จริง เป็นที่น่ายินดีที่ชาวสกลนครทุกคนได้ช่วยกันอนุรักษ์สภาพแวดล้อมของหนองหานในฐานะพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญอย่างยิ่งของประเทศไทย สิ่งนี้ทำให้ชุมชนรอบๆทะเลสาบได้รับประโยชน์ในหลายด้าน ทั้งการเป็นแหล่งอาหาร การทำประมง แหล่งเลี้ยงสัตว์ รวมถึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของผู้รักธรรมชาติด้วย การเดินทางของเราในวันนี้คงทำให้หลายคนมองเห็นถึงคุณค่าทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ รวมทั้งความสวยงามทางธรรมชาติ และถ้าคุณได้มีโอกาสมาเยือนสกลนครสักครั้ง เชื่อว่าคุณจะหลงรักที่นี่อย่างแน่นอน